ก็เลยละเริ่มเลื่อนๆขึ้นละ ผมว่าผมอาจจะไม่รอดมี21คนเนี่ย มาตะลุยนอลาดครับ เฮ้ยเฮ้ยผีตกใจ ตัวเปล่าเลยด้วยไม่มียงไม่มียาอะไรเลยมาเฉย ไอ้วันที่มีอะไรอะเซิร์ฟฟาร์มพันเซิร์ฟ <laughs> ผมเข้าไปแบบคนแรกๆเลยนะวะคิดว่าคนแรกๆอะแบบพอเซิร์ฟปุ๊บเข้าไปเลยแต่ก็ยังไม่ได้อะ รู้สึกเครียดมากอะ เต็มตั้งแต่1 นาทีแรกมึงบ้าป่ะ พันเซิร์ฟนะเว้ย ไม่ผมเหมือนไม่ได้ยินเสียงเกมเลย ได้ยินเสียงเดินนะแต่ไม่ได้ยินเสียงผีอะไรเลย ตรงนี้น่าจะมีกล่องอาวุธอยู่ และในนี้ก็อาจจะมีคนก็เป็นได้ ต้องดูคนก่อนก่อนกระโดดขึ้น กระโดดไปสุ่ม4สุ่ม5อาจจะโดนยิงได้ ไม่มีกล่อง โอ้ยมีระเบิดเก็บไว้ก่อน grenade launcher เอ้ย grenade เฉยๆมัน launcher มันปืนยิงระเบิด โอ้โห มีบอสด้วยเหรอที่นี่ นอลาดมีบอส เมื่อกี้อะไรวะ คงสายตาฝาด เฮ้ยแล้วจะเอาอะไรต่อยผีวะลืม เฮ้ยได้ยินเสียงบอสโอ้โห ผมเนี่ยเสียวเลย โอ้ยเฮียกูตก โอ้ยโดนตีเลย นั่นยานี่หว่า แหลกอะแหลก แหลกงับ เอ๊ะมันขึ้นตรงนี้ได้นะ เอ้ยได้ละ นี่ขึ้นมาได้แล้ว นั่นไงบอส ซึ่งผมฆ่ามันไม่ได้อยู่แล้ว มีโล่กับที่ซ่อมปืนด้วย ดูเหมือนจะไม่มีคนเลยครับ <laughs> โชคดีไป แต่ผมจะหนีพวกซอมบี้พวกนี้ไปได้ยังไงอะ <laughs> ดูบอสดิ โอ้โห เอาไปสู้มันได้วะ ทำไงเนี่ยผีก็อยู่ ตายแล้ว มีกล่องไหมตรงนู้นไม่มี ทำไมไม่เห็นกล่องเลยอ่ะมีคนมาฟาร์มไปแล้วเหรอ ต่อยผีแม่ง <laughs> ไม่มีอาวุธ <laughs> ต่อยไปก่อน ตามอะไรกันวะ ตามอะไรกันวะ เอาตามผมนี่แหละ โอ้ยผีแม่งก็เยอะเหลือเกิน เนี่ยแหละสองจุดเนี่ยนอลาดกับสนามบินน่ะผีเยอะมาก แต่นอลาดสู้สนามบินไม่ได้เลยสนามบินนี่เป็นร้อย บังเกอร์หรืออะไรอะแผ่นปูน พนักบังเกอร์เรียกให้ถูกสิวะ เฮ้ยกระเป๋าโดดถึงไหมวะ เฮ้ยโอ้โห กระเป๋า เฮ้ยเอาไม่ถึงอ่ะโอ้ สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะผีมาแล้ว เอากระเป๋าก่อนสิ ว่าแหลกแล้วเนี่ยแหลก มีที่กระโดดดีๆไหมไม่มี โอ้ผีเต็มเลย ผีเต็มเลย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  ถ้าผมยิงปืนแม่งผีแห่มาเป็นกองแน่นอน เราดูไอ้บอสดิ ดูบอส โอ้โหเดินโคตรบึกบึน นี่ได้แล้ว นายทำอะไรข้าไม่ได้หรอก กลับไปเลยเอ้ย ของมันไม่ drop มีผีด้านบน ไม่มีอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นได้ โอ้ด้านบนนี้ก็ไม่มีของ ตอนนั้นมี มันจะไม่มีคนจริงเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะนอลาดไม่มีคนเนี่ย เฮ้ยนั่นกล่องอาวุธ เอ๊ะ แล้วทำไง ละพลาดมาได้ไงเนี่ยกล่องอาวุธ เฮ้ยทำอะไรทำอะไร เยี่ยม อะไรอะ MP7 โอ้ย กี่นัด15นัดก็ใช้ไอ้นี่สิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบกดไม่ทัน ไม่อยากใช้ปืนเดี๋ยวมากันทั้งขโยง มันจะไม่มีคนจริงเหรอปกติกูน่าจะเฮ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยมึงอยู่ตรงนี้เหรอ เสียงแม่งไกลสัตว์ มึงอยู่ไหนวะ ครั้งนี้เรายุ่งไม่ได้เราไม่มีปืน ไม่มีปืนบวกไม่มีลูกกระสุน <laughs> ก็อยากบู๊อยู่นะแต่แบบไม่ได้อะ ด้านบนนั้นมีไหม มีกล่องไหมวะ กูมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะ โอ้ยดูกันดานมันนี่ วันนี้ก็มาไร้สาระอยู่นอราดนี่แหละไม่รู้จะไปไหนเว้ยเฮ้ยเชี่ยอยู่ไหนไอสัตว์ กูตกใจอะเนี่ย หัวใจกูวายได้เลยนะเนี่ย โอ้ยเฮียผีด้านบน เฮ้ยเอาไม่ตีวะเออ ดีดีดี กูมาทำอะไรนอนละ กูก็ไม่รู้ โอ้ยโดนตีแล้วติดพิษด้วย ขอเบนเดดไม่มีอีก โอ้ผมว่าผมตายในเร็วไวกด อย่างน้อยยังยันชีวิตไว้ก่อน ไม่มีกล่องจริงๆเว้ยเฮ้ย มีไหมตรงนู้น ไม่เห็นกล่องวะเฮ้ยนี่กล่อง ปืนอะไร โอ้โห AK กี่นัด เฮ้ยมันวิ่งไวเฮ้ยไอสัตว์มายังไงเนี่ย เอ้ยกูตายโอ้ อ้าวมาไงเนี่ยกูไม่รู้เหี้ยเลยอยู่ดีก็มา โอ้ย โอเควันนี้อะไรก็มาแค่เนี้ย มากินเกียนอยู่นอนหลาน ไม่ได้เจอคนเลยเจอซอมบี้ บอสซอมบี้ตบตาย โอเคไปแล้ว ฮะเอาละ กล่าวถึงสนามบินแล้วไม่มาก็ไม่ได้เนาะเลยมาเลยมาให้ดูเลยเนี่ย เฮ้ยที่เมื่อกี้กดมีคนกดเสียงใช่ไหม กูเห็นแวบๆใช่ป่าวะ เหมือนมีคนกดไอเนี่ยไมค์อ่ะ มันเปิดระบบไมค์ยังวะเอ้ากูไม่ drop item โอ้มี crowbar โอเคเยี่ยม กล้องส่องทางไกลด้วยเฮ้ย bandage ผมจะรอดจากสนามบินนี้ไปได้หรือไม่เฮ้ยโอ้โห ไหนวะ มีเสียงปืนครับ ผมนี่ใส่ชุดแดง โคตร อัศจรรย์ โอ้โหตกใจครับผมแค่นี้ผมก็กลัวแล้ว ผมสู้ใครเขาไม่ได้หรอกโอ้โห ยิงตัวอะไรวะ ยิงซอมบี้เหรอ กูจะบุกลากผีไปก็ยังไงอยู่ เนียนๆไป เนียนๆมันน่าจะอยู่ด้านซ้ายมือครับเฉียงไปซ้ายมือ โอ้ยิงรัวรวยกระสุนโอ้ยไอ้เหี้ย อยู่ดีก็วิ่ง bandage เก็บไว้ โอ้มีแต่ bandage มาแล้ว เอา ซะอย่างนั้น ทำไมมันฟันแล้วมันหยุดวะ พระเอกมาแล้วกระเป๋ามีเดียมเหมือนกัน โอ้ยผีสองตัวเลยวะ เฮ้ยขวาน โอ้ยเฮีย ผีก็เฮียเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาจากไหนเนี่ยโอ้จะตายแล้วนะเว้ย ไม่มีอะไรเลยอยู่ดีก็วิ่งมาเฮ้ยอ้าวมียาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ้าวกดไม่ได้ เยี่ยม มันมีขวานแล้ว โอ้ยผีจากด้านนอก ผมก็ตกใจ โอ้ย drop เชือก drop น้ำเพี้ยอะไร มันอยู่เนี่ยซ้ายเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน มันเงียบไปแล้ว มันรู้ว่าเรามา เฮ้ยเอาผีอตายปะวะ ตายกลางดงตีนปะ จะโง่ไปไหม เพื่อนนายตายเหรอ นายตายเหรอเพื่อน เหมือนมีอะไรนอนๆอยู่ ซอมบี้บอสก็ไม่อยู่ด้านนอก ก็สงสัยจะตายวะ เป็นไปได้เหรอมึงมีปืนเหมือนรวยมาก ระวังตรงนี้ไว้ด้วย มันจุดเกิด เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ อ้าวปีนตรงไหนวะลืม อะไรที่ไม่เป็นก็ขออภัยเฮ้ยแบนเดด ไม่มีศพ ยังไม่ตายเอ้ยนั่นไงซอมบี้บอสบอสอยู่นู่น เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน <laughs> ปืนยังมีจะไม่ยิงเลย เฮ้ยเฮ้ย painkiller painkiller เก็บ ว้า มันอทำอะไรผีอ่ะ ตรงนั้นก็ไม่มีของตกแสดงว่ามันไม่ตาย คนยิงผีอยู่น้อย เมื่อกี้มีคนยิงผี แล้วคนยิงผีอยู่ไหน ยืนบนรอ ตรงนี้ผีก็อ เฮ้ยผีหัน ตกใจนะเนี่ย ด้านบนมีผีเต็มเลย ถามมีใครอยู่ไหมแล้วมึงอยู่ไหน กี่คนโอ้โห20 กว่าคน สบายทีแล้ว โอ้ยผีเดิน เดินเดินกลับมาไหมไม่เดินไป อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยด้านล่าง เฮ้ยทำไมขวานฟันกว่าจะตายวะ แปลกแปลก ด้านบนมีผี3 ตัวต้องระวังไว้ 3-4 ตัว <laughs> ไม่ได้นับ ขอมีกล่องอาวุธด้านบนเถอะกูจะได้นั่นหน่อย นั่นไงมาแล้ว โอ้ยผีวิ่ง2 ตัวเลย ตาย1ตาย2มีแค่2 ตัวเองเหรอ ไม่มีกล่องโอ้โหมีแบนเดจให้กูแค่นี้ก็พอแล้วล้อเล่นไอ้เหี้ยกูไม่ได้ต้องการแค่นี้นะเว้ย เฮ้ยมีแค่นี้จริงๆอ่ะโอ้ยผี โอ้ยโหผีกัดเอ้ยผีอย่าทำกูอย่างนี้ จะตายแล้ว ตายแล้ว นอน เดี๋ยวมีคนยิง นายใช้อะไรโอ้ยกดทำไมวะเนี่ย โอ้ยจะตายแบนเดจก็ไม่ใช้ไอ้โง่เลือดไหลอยู่ตั้งนาน เอาไม่เลือดไม่เพิ่มอ่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะเลือดไม่เพิ่มป่ะ หรือคิดเอง โอ้เลือดเพิ่มอยู่ ไอ้เหี้ยนั่นหายไปไหน เจ้าของเสียงปืนหายไปไหน ผมนี่หาเขาไม่เจอเลยนั่นตรงนั้นมีกองซอมบี้อยู่ ผมนี่ระแวงเลย ไม่คิดไม่ฝันต้องมากดปั๊มแบนเดดโอ้ย <laughs> ใช้จนอันสุดท้ายเชื่อได้ <laughs> นั่นแหละ ใช้ไปเถอะ เดี๋ยวก็ตายละ กลัวอะไรเนี่ยกู ผมนี่ระแวงอ่ะกลัวมันยังอยู่อ่ะ มัน ยังอยู่แล้วมันอยู่ไหน มันตายเหรอวะ มาแล้ว โอ้ยเหี้ยเกือบโดนตีโอ้ยเหี้ยดีนะมัน สับขั้น อยู่ชั้นแรกแล้วไม่ต้องกลัวเหี้ยแล้ว เฮ้ยมีแต่กระเป๋าไอ้เหี้ย กับกระสุน AK เอคูเกอร์ มาทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยอ้าว flare gun เอามาทำเหี้ยเลย ไม่มีอะไรเลยด้านบนก็ไม่มีแค่กระเป๋า medium โอ้ตาย เฮ้ยหน้าไม้อะหรืออะไร โอ้คูเกอร์มินิมีกี่ลูก มี9นัดเอามาทำเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยผีควย ผีหัวควย ผีหัวควย บอสหายไปไหน เอ้ยทูน่าไม่เอา อะไรอะกระสุนอะไรวะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นก็แสดงว่าไม่เคยพบเจอทิ้งไปเถอะ โอ้ย เฮ้ยเฮีย เมื่อกี้กูทำอะไรวะ เมื่อกี้กูทำอะไรของกูวะ จะตายแล้ว รอบนี้ ไม่มีเฮียอะไรทำแล้ว ว่าตังเก็บไว้ก่อน จน บอส อยากยิงบอสชิบหายแต่กระสุนมีแค่30ต้องใช้เท่าไหร่140 30 50ลูก150กว่าลูกถึงจะฆ่าแม่งได้ ผีตื่น เฉาะแม่งเลย ผีมา2ตัว โอ้ยเกือบมีซามูไรให้กูด้วย ไม่เดินทะลุมาหรืออะไร คาตาน่า เอาคาตาน่ามาเปลี่ยนเลย ไป ให้แบนเดด ไว้เก็บไว้ทำไมเนี่ยลืม ไฟฉายเก็บไว้ก่อนเผื่อ แฟร์ มันทำไม เฮ้ยมีผีเดิน สัตว์กูจะตายแล้ว เดินมาเดินมาเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผี เสียวเป็นคน โอ้บอสไอสัตว์เอ้ยกูมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยไปตรงนู้นไป บอสไม่ไปด้วย บอสนิ่งมาก กดใหม่ไม่ได้ จะพูดแม่งซะหน่อย จะตายแล้วงาบผีเกิดผีลุกหาพี่มึง ผีลุกหาพี่มึงเก็บตังก่อนตาย ไม่มีคน จะบ้าหรือไงเอ้ยโอ้โหตกใจยิงเลยผมยิงเลยผมนี่ยิงเลยยิงทำไมก็ไม่รู้ ขึ้นรถได้ไหมวะ โดดขึ้นรถ โดดไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย ตายงงๆรอบสอง โอเคอย่างนี้ ด้วยความตกใจอันที่ไม่โอ้ ไหนไหนไหนซุปเปอร์ซอมบี้ ไหนซุปเปอร์ซอมบี้อยากเห็น แม่งเดินไปแล้วอะ โอเคไปละไปละ bye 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 วันปัญญาอ่อนของผม โอเค bye